สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู Toyota ฮะ New ALTIS 1.8 ES Sport ครับพี่ ปี 14 สภาพดีสุดยอดมาก ๆ เลยฮะ ไปชมกันเลยครับ ครับผมมาชมพร้อมๆมาเลยฮะ ดูฮะ สวยมาก ๆ เลยครับ คันนี้เป็น ALTIS ฮะ 1.8 ES Sport ปี 14 ครับพี่ดูเลยฮะ สภาพดีมาก ๆ เลยของแต่งรอบคันเลยฮะดูฮะ ชุดสเกิร์ตรอบคันชุดนี้นะครับ พร้อมล้อแม็กนะฮะอย่างน้อยประมาณเกือบ50,000ครับ มาจากศูนย์นะฮะ ชุดนี้เลยชุดแต่งชุดนี้เลยล้อแม็ก TRD ตัวนี้แล้วก็สเกิร์ตตัวนี้เกือบ50,000ครับผมบอกไว้เลยฮะ สวยมากๆคันนี้ดูสปอร์ตดุดันมากๆเลยฮะดูฮะ สภาพดูดีมากๆเลย ไม่น่าเชื่อเลย Best Car Auto เปิดราคาแค่นี้ครับ ผมบอกให้เลยคันนี้แบบดูดีอ่ะ และราคาก็ดีมากๆด้วยฮะ แอบเข้าไปดูภายในนั้นก็บอกให้ดูดีจริงๆครับคันนี้สวยจริงๆฮะ ดูเลยนะฮะ สวยมากๆเลย โอ้โห ไร้ที่ติเลยดูสปอร์ตมากๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในพร้อมๆมาเลยฮะ มาชมภายในพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้สภาพถือว่าสุดยอดมากๆเลยฮะน้องก็พุ่งตรงเลยฮะดูฮะ ไร้ที่ติเลยอ่ะใหม่มากฮะดูฮะ ดูดีมากๆเลยเป็นเบาะหนังสไตล์สปอร์ตฮะ มีคู่มือการใช้งานด้วยฮะดู สวยมากๆเลยฮะก็บอกเลย สวยจริงๆฮะ ไม่น่าเชื่อเลยเบสคาร์ออโต้เปิดตัวราคานี้นะครับ ดูเลยฮะ สปอร์ตมากๆ สไตล์เบาะหนังฮะ เข้มๆดูดูสปอร์ตสปอร์ตฮะ สวยมากๆเลยฮะ ดูฮะ อันนี้เป็นแม็กของ แต่งตัวใหม่นะ เพิ่มก็หลายเป็นหมื่นนะฮะ ถ้ามาจากศูนย์ฮะ ดูเลยฮะ ดูเลยฮะ สวยมากๆเลยฮะ ไม่มีที่ติเลยอ่ะ สวยจริงๆครับดูเลย ดูเลยครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆสภาพเดิมๆหมดเลยฮะดูฮะ ดูเลย ไม่มีที่ติเลยจริงๆครับดูฮะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์แล้วก็ไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมกันครับ ครับผม คันนี้เลขไมล์แค่แสนโลนะครับพี่แสนโลนั้นครับพี่ดูเลย แสนโลใช้งานน้อยมากๆฮะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยดูฮะ ตัวนี้เป็น VVTi นะฮะ 1.8 ครับผม ดูเลย ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆหมดเลยนะพี่นะ ดูเลยฮะ เดิมๆเลย สมบูรณ์ทุกอย่างเลยฮะ กล้วยบอกเลยถ้าเครื่องยนต์หลวมเครื่องยนต์มีปัญหาแค่ทำงี้ฮะ จะมีควันออกมาขโมงโฉงเฉงเลยเบสคาร์ออโต้นิ่งๆเลยฮะ ค้างไว้เป็น10วิก็ไม่มีบอกเลยฮะ เป็นไงฮะพี่สภาพแบบนี้ราคาแค่นี้พอไหวไหมเอ่ย สวัสดีครับ ผมกล้วยเบสคาร์ออโต้นะฮะ รถมือสองสวยๆ สภาพดีก็พูดตรงพี่ก็ตามสภาพ แต่คำว่าตามสภาพของเบสคาร์ออโต้ก็ประมาณนี้แหละฮะ อย่างที่พี่เห็นเนี่ยนะครับคำว่าตามสภาพของเบสคาร์ออโต้ก็คือ เรามีบริการตั้งแต่ทีมชง ทีมช่างครบวงจรเสร็จสรรพ ยันไปถึงเรื่องธนาคารนะบอกเลย ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของประเทศไทย อาชีพอะไรออกได้ทุกอาชีพครับพี่ บอกเลยออกได้ทุกอาชีพ โทรมาปรึกษาหาน้องกล้วยหรือใครก็นะฮะเซลล์หรือว่าที่ปรึกษาในเบสคาร์โต้นะฮะเรายินดีให้คำปรึกษาไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ ไม่ว่าจะอยู่เหนือลงใต้กล้วยส่งมาหมดแล้วฮะส่งสไลด์ไปส่งถึงที่แล้วฮะแล้วตอนนี้ท่านผู้บริหารฝากมานะครับว่าแค่บอกต่อก็ได้ตังค์ แค่บอกต่อแนะนำมาพี่จองปิดจบส่งเลขบัญชีมาเลยครับ เดี๋ยวเราโอนให้เลยอย่างน้อย 5,000 ถึง 10,000 บาทได้ฟรีๆนะครับ เพราะท่านอยากแจกวันนี้น้องกล้วยเบสคาร์โต้สวัสดีครับ